สวัสดีครับผมผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับพบกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ณัฐพงษ์ฟาร์มนะครับบ้านหนองไม้ตาย ตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเป็นฟาร์มวัว พันธุ์บรามันลูกผสมที่มุ่งเน้นการปรับปรุงพันธุ์นะครับวันนี้เราจะมาขอความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับมาพบกับผู้ที่ ดูแล แปลงหญ้านะครับตรงนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่
ณัฐวัชชัย วงศ์ศิลป์ครับ
ธวัชชัยวงศิลป์เนาะ
ครับ
โอเคเรา วันนี้ผมขออนุญาตให้พี่ธวัชชัยนะครับได้ ให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องการปลูกดูแลและก็การตัดหญ้าแพงโกล่าตรงนี้ครับเริ่มต้นเลยที่เราปลูกนี่ยังไงฮะ
เริ่มต้นเราต้องมีพันธุ์ซะก่อนครับ ต้องเราต้องหาพันธุ์หญ้าซะก่อน
ครับผม
ถ้าเรามีพันธุ์หญ้าแล้วเราก็ให้รถไถมาไถ ไถ ไถ ไถไว้บัดทีนี้ได้พันธุ์หญ้ามาเราก็ อั่น มันปลูกได้หลายวิธี วิธีหนึ่งก็คือ อั่น เรา เรา เราย้ายเลยครับ ได้มาเราก็มาย้ายซะซะไว้เต็มเดิ่นนี่น่ะหม้องที่ไถไว้ก็เอารถไถมาปั่นกลบเลยครับ
ครับ อ๋อครับผม
ปั่นกลบไปเลยบัดประมาณเราก็มี ถ้ามีน้ำหดเราก็หด หดแล้วอีกประมาณ
อืม
สองอาทิตย์มันก็จะเริ่ม งอกขึ้นมานะครับ
อืมครับ
วิธีนี้คือวิธีที่แบบเราบ่มีน้ำ
ครับผม
ถ้าอีกวิธีหนึ่งถ้าเรามีน้ำพร้อมแล้วเรา เราไถไปแล้วเราสูบน้ำใส่คือเราจะเฮ็ดนาแหมครับ
อ๋อ
ให้น้ำขังไปเลย ปั่นเอารถปั่นเป็นตมเลย
ครับ ครับผม
บัดนี้เราก็มาสะสะแบบนี้วิธีนี้มันมันจะติดง่ายนะครับ
อืม เขาก็เอารถไถย่ำหรือคนย่ำไปเลย
แม่นครับ รถไถย่ำปั่นลงไปตมเลยนะครับ
อ๋อครับผม
ประมาณมันมันงอกแล้วมันมัน
อืม
ตัด ประมาณส่ำนี้แหละครับเราจะตัด
ครับ
แต่ว่าตัดรอบแรกนี่สิบ่ทันหลาย รอบต่อไปมันก็จะค่อยหลายหลายขยายขึ้นเรื่อย
หมายถึงว่ามันแน่นอ่ามันเริ่มแน่นขึ้นมันเริ่ม
คือหญ้าคานี่ครับ ครับมันจะขยายตัวไปอีก
อ๋อครับอย่างแปลงนี่นี่ที่เฮาที่เราที่เฮาเฮ็ดนี่ก็คือ มัน มันจักปีแล้วครับนี่
ประมาณบ่ทันพอปีเลยครับ ช่วงบุญบั้งไฟนี่ครับ
อืม
ไปเอามา ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
อืม ครับผม
เราก็ได้ตัด รอบที่สองนี่ครับ นี่รอบสอง
อืม
รอบสามรอบสี่ไปมันก็จะมีแต่แพงโกลาขึ้นมารอบสองนี่ รอบแรกมันจะมีหญ้าธรรมชาติขึ้นมานำไหมครับ
ครับผม
รอบต่อไปมันจะมีแต่แพงโกลาอย่างเดียว
อืม
เพราะว่ามัน นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ เพราะว่าเราตัดแล้วมันมันจะแตกแตกหน้าน้ำคอคอนี่ต่อไปนะครับ
อืม
นี่ครับ มันจะขยายไปเรื่อย
ถ้าเกษตรกรที่ต้องการปลูกเนี่ยเขาต้องการต้นพันธุ์เนี่ยต้องกี่เดือนถึงจะนำไปเป็นต้นพันธุ์ได้ครับ
ประมาณสี่เดือนล่ะครับ
อ๋อต้องสี่เดือน
ครับให้มันมันแก่นะครับมันแก่มันจะลำต้นมันแก่มันจะแตกหากไว้นะครับ
นะครับ อ๋อครับผม
สามสี่เดือน
ครับผม
นี่นี่
แล้วแล้วหญ้าแพงโกล่าตรงเนี้ยเราตัดได้รอบหนึ่งประมาณกี่วันตัดครั้งหนึ่งครับ
จะจะครบรอบตัดอีกบ่ครับ
อ่าสมมติว่าเราเราตัดปุ๊บอีกกี่วันเราถึงจะตัดได้อีก
อ๋อประมาณเดือนเดือนประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณหนึ่งเดือนก็ถือว่าเร็วกว่าหญ้า
ครับ หญ้าหวาน
หญ้าหวานเนาะอ๋อครับผม
ครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยให้มันมันมันก็จะจะไวขึ้นนะครับ
อืมครับ
มีปุ๋ย
เนี่ยนะครับเป็นหญ้าแพงโกล่าตรงนี้มันสามารถทำเอาไปทำเป็นหญ้า หญ้าแห้งแล้วก็ตัดสดให้กินเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับหญ้าหญ้าหญ้าแห้งก็ได้
แบบนี้
หญ้าแห้งที่เพิ่นอัด นำนำสถานีอาหารสัตว์กับหญ้าตัวนี้แหละครับ
อืมแพงโกล่าแพงโกล่า สวยมากนะครับแปลง เราปล่อยให้สัตว์มาแทะเล็มอย่างนี้เลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ เพราะว่าต่อไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณ เกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็จะรื้อรื้อท่อหมู่นี้ออกนะครับ
ครับ
สามารถปล่อยงัวเข้ามากินได้เลยเพราะว่ามันมันจะบ่ตายแล้วบัดนี้มัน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 ตั้งโตได้แล้วนะครับ
อืมครับ
นี่จะรื้อออกคือเราช่วงนี้เรา เราบ่ทันเบิดอั่น
ครับ
บ่ทันได้ตั้งโตได้ คิดว่า
หญ้าพวกนี้จะเกิดแล้วก็จะอยู่ในดินอยู่ได้หลายปีเนาะ
ครับ
อืม
ยิ่งโดนเท่าใดแฮ่งยิ่งหนาขึ้นเรื่อยเป็นคือหญ้าคานี่นะครับขยายไปเรื่อยนะ
อืม
ขยายไปเรื่อยแน่นไปเรื่อย
อืมนะครับ แพงโกล่า
โปรตีนสูง
โปรตีนสูงแล้วก็ ตัดและหญ้ากินไอ้ให้วัวกินได้เลยเนาะไม่
ครับบ่ได้สับ
ไม่ต้องไปสับไม่ต้องไปอะไรให้มันยุ่งยาก
บ่ต้องไปสับครับ บ่ต้องสับ
อืม
บ่ต้องไปสับคือหญ้าหญ้าเนเปียหญ้าหวานมันได้สับนะครับ
นี่นะครับ
หญ้าตัวนี้บ่ได้สับ
สวยงามมากบริเวณที่ปลูกตรงนี้ประมาณกี่ไร่ฮะ
ช่วงนี้ประมาณสองไร่ครับ
ประมาณสองไร่
ครับ
อืม
แต่ว่า จะขยายไปอีกถึงพู้นล่ะครับถึงหม้องงัวยืน จะเอาพันธุ์อยู่นี่แหละครับไปขยายอีก
อืมอ๋อจะจะขยายพื้นที่
ครับปลูกแพงโกลาไป ไปฮอดพู้นล่ะครับ เบิดเบิดฝนนี่ล่ะจะขยายออก
นี่นะครับสวยงามมากนะครับ แล้วเราก็จะตัดเหมือนกับหญ้ากินีเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตัดมี เครื่องตัดนะ
ครับ
ง่าย
ง่ายครับ
แล้วก็ไม่ไม่คันไม่อะไรเนาะ
ครับ
สะดวกง่ายโปรตีนสูง
สะดวก
โอเคครับสำหรับครับ
มันหนา ตัดตัดตัดบ่ บ่บ่หลายปานใดมันมันก็ได้หญ้าหลายนะครับ บ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้ใช้
อืมไม่ พื้นที่พื้นที่ไม่ไม่ไม่ต้องมากก็เพียงพอสำหรับวัว
พื้นที่น้อย ครับ ครับเพราะว่าหญ้ามันหนามันแน่นขึ้นมา
อ่าครับ
รอบต่อไปยิ่งยิ่งจะแน่นไปเรื่อยครับ
กินก็อิ่มเร็วเนาะหญ้าตัวเนี้ยกินแบบไม่ไม่
ครับ
คือ กินแล้วมันไม่ไม่ไม่เสียหายไม่หกไม่อะไร
ครับ ครับ
นะมัน
ตัวนี้กินบ่บ่บ่ค่อยงัวสิบ่ค่อยถิ่มคือหญ้าอั่นหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับเพราะหญ้าตัวนั้นมันถ้ามันแก่ลำต้นมันจะแข็ง
อืม
ตัวนี้ลำต้นแข็งมันมันก็กินนะครับมันก็ต่างกันอยู่
อืม ครับ อืม
แต่ว่าหญ้ากินนี่สีม่วงก็ดีอย่างหนึ่งคือระยะเวลามันไวมันทันมันทันงัวควายกินครับ
รอบ รอบเร็ว
ครับ
อ่า
ไว
ประมาณทักยี่สิบวัน
ครับ
ตัวนี้หนึ่งเดือน โอ้แต่นี่ก็หญ้าหญ้าแบบนี้ผมว่าวัวกินดีมากๆนะ
เอา ครับ
หญ้าแบบเนี้ย
จั่งว่าเราปลูกสองอย่างคือช่วงเราท่าหญ้าตัวนี้ก็ให้งัวกินฝั่งนี้ท่านะครับ
อ๋อสลับ
ครับ มันจั่งทันงัวกินงัวมันหลาย
อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
มากๆนะครับที่ให้ความรู้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ